กันสองคน เฮ้ย สวัสดีครับมาพบผมมาวินเนอร์สองเกม Amon Us ครับผมใน อี พี ที่หนึ่งนะครับผม ก็หลังจากที่ผมได้ปล่อย อี พี พิเศษหรือ อี พี ศูนย์ไปนะครับผม ผม ผมก็แบบช่วงนี้ไม่ค่อยว่างก็เลยมาทำ อี พี เต็มๆไม่ได้ ตอนนี้มีเวลาว่างพอแล้วครับ ทำ อี พี เต็มได้ ขอปรับเสียงเบานิดนึง เอา โอเค จะอธิบายเกมนี้ครับ คือจะมีผู้รอดชีวิตนะครับ ต้องเอาชีวิตรอด แล้วก็จะมีอืมเอเลี่ยนที่แฝงตัวมา ซึ่งถ้าเกิดเราเราจะต้องคอยมาโหวตนะครับ โหวตฆาตกรหรือเอเลี่ยนออกไป ถ้าเราโหวตฆาตกรออกไปหมด เราก็จะชนะ ถ้าถ้าเราเป็นฆาตกร ถ้าเราเอาฆาตถ้าเราเป็นฆาตกรเราก็ต้องฆ่าคนให้เหลือให้หมดหรือเท่ากับจำนวนของของฆาตกรแล้วฆาตกรถึงจะชนะครับผม โอเค ได้ไปก่อนแล้ว ไปกันครับ ดูที่ว่าเราจะได้เป็นอะไร ฆาตกรหรือผู้รอดชีวิตนะ ขอผู้รอดชีวิตแล้วกัน ผู้รอดชีวิตได้ชัวร์ได้ผู้รอดชีวิตชัวร์นั่นไง ได้เวลาทำภารกิจ โอ้โห ภารกิจอยู่ข้างบนหัวเลย นั่นไง อย่ามีใครฆ่าผมนะ โอ้โห โอ้โห ว้าเวต้องหนีก่อนหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวโดนเชือด เฮ้ย แต่อยู่คนเดียวก็โดนเชือดได้นี่หว่า ใช่ผม มันจะมีให้เล่นฆ่าฆาตกรประมาณหนึ่งคนสองคนและสามคนนี่ผมเล่นสามคนนะครับผมอ้าวทำภารกิจไปไม่เคยมา อ่ะ อย่างน้อยผมอย่างน้อยทำภารอย่างน้อยขอทำภารกิจให้เสร็จก็พอ ถ้าเราทำภารกิจเสร็จเราก็ชนะนะครับผม โอเคฆาตกรปิดประตู เอ้า เนี่ย พอเล่นฆาตกรสามคนมันก็จบไวไงนี่ครับผม โอเค งั้นไปรอบหน้าเลย โอเคครับ เรามาเริ่มรอบใหม่นะครับผม อ่า เดี๋ยวรอคนก่อน อ่า ได้ฆาตฆาตกรสามคน ผมได้เป็นหนึ่งในนั้นหรือไม่นะ ได้เป็นฆาตกรไหมนะ อืม โอ้ ไม่ได้เป็นอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวก็จบไปอีกงั้นเราต้องรีบทำภารกิจโดนฆ่าว่ะ ถ้าฆ่าเป็นวิญญาณก็ทำยังทำภารกิจได้อยู่นะครับผม แต่ถ้าเราตายคือเราจะบอกคนอื่นไม่ไม่ได้นะครับว่าใครเป็น อืม เฮ้ย เพื่อนเพื่อนไปไปกันไปกัน ผมจะทำภารกิจคนเดียว เฮ้ย ฟ้าตาย อ่า เดี๋ยวผมขอพิมพ์กับเขาก่อนนะครับ อ้าว นี่เห็นไหม โอ้อะไรอ่ะ โอเคงั้น งั้นไปเล่นรอบถัดไปเลยครับผม โอเคนะครับ คราวนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นคนของเกาหลีนะครับผมเกาหลีโอ้ยช่วยเวสเกาเจ้าเวีย อะไรเนี่ย อ้าวหลุด ไม่รับแล้วเข้ามาให้เห็นเลยนี่ครับของคนเกาหลี เข้ามาอย่าเอาผมออกแล้วกัน คนเกาหลี นี่เข้ามาละ อุ๊ยอุ๊ย ฉันออกทางเข้าเอายังไงจะสุดจะเอายังไง เออเจ็ดคนอย่างน้อยก็ได้ฆ่าฆาตกรสองคนก็ยังดี อ้าว อุ้ยเก้าคนได้ฆาตกรสามคนพอดี อืมโอเคเริ่มเลยครับอ้าวไม่เริ่ม ไม่เริ่ม โก ไปดิไปสิครับผมไป ไป ออกออกเลย ไม่เออนั่นแหละ อุ้ยออกแล้วเข้าอ่ะสุดจะเอายังไงเนี่ย เฮ้ยโมโหแล้ว อ่าโอเคเริ่มแล้วเราจะได้เป็นหรือเปล่านะฆาตกร หรือเป็นคนโอ้โหคนธรรมดา แต่ไม่เป็นไรคนเกาหลีเขาเล่นไม่ค่อยโหดนะ ไม่เหมือนคนไทยคนไทยก็เล่น อ่ะนะโหดอยู่ โอเคสำรวจทานก่อนนะครับผม อืมเอา อันนี้ยากอยู่นะครับผมอันนี้อันนี้ก็ยาก อุ้ยเอา ทีนี้แหละเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องจะคุยยังไง ภาษาเกาหลีกับอังกฤษคุยกันไม่รู้เรื่อง งั้นออก นี่ออกหน้าตาเฉย เปลี่ยนเป็นเซิร์ฟไทย โอ้เซิร์ฟไทยคนก็เล่นเยอะอยู่นะเอา ถ้าเป็นแบบนี้คือหมายความว่าคนเต็มนะครับผมที่เราเด้งออกเมื่อกี้คนเต็ม อ่าเป็นคนที่สิบพอดีไป โหคนออกไปทีละสองคน yes ฆาตกร เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรีบฆ่านะครับผมเพื่อเราจะไม่ได้ทำอะไร อ๋อ เดี๋ยว อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยเตรียมตัวเชือด เชือด โอ้ย โอ้ยเอาไงอุ้ยเออเพื่อนนั่นน่ะ เอ้ย เฮ้ยหนี หนี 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 ได้เป็นฆาตกรสักที เป็นให้คุ้มหน่อยแล้วกัน อ้าว เย่ชนะ ชนะแบบงงๆหน่อยครับ ฆาตกรสามคนมันชนะแบบงงๆงั้นรอบนี้ผมจะลดให้เหลือสองคน
เกมงง
เปลี่ยนดาบมั้ง เอ๊ะ ฆาตกรสองคน คนพอ เปลี่ยนสี เราจะเป็นสีเขียว สีแห่งธรรมชาติ เราเป็นธรรมชาติ เป็นคนดี ผมมั่นใจ เพราะผมไม่เคยได้เป็นฆาตกรหลายรอบเลย เห็นไหม ผมเป็นคนดี เอาล่ะ ฆาตกรสองคนทีนี้ก็ พวกฆาตกรมันจะชอบเล่นแบบแผง เอาล่ะ สองคน ทีนี้น่าจะสบายหน่อย ทีนี้น่าจะสบายหน่อย ฆาตกรสองคน เฮ้ย อ่ะ กดรี กด report ไป แจ้ง จอจาน เจอ ศพ ศพนอนหนู ใน ห้อง คอมพิวต่อเต่า พิวเตอร์ อ่า ผม ผมยังไม่มีหลักฐานนะครับ ผม ก็กดไอ้นี่ไปก่อน เพราะผมยังไม่มีหลักฐานนะ ผมไม่มีหลักฐานว่าใครเป็น เพราะผมเดินมา ผมกำลังจะทำภารกิจมันก็เห็นจะชัดเลยนะ มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ คนอื่นยังไม่กดอ่ะ ดูสิ ไหน เขาจะกดโหวตยังไงไหนดูสิ อืม เอาละสีเทาโหวตไหมโหวตเลย เฮ้ย สีส้มมันใส่ผมทำไมผมไม่ได้เป็น ผมพูดที่ไหนก็ไม่ได้ปะโถสีส้ม ถ้าใครกด อ่า เมื่อกี้มันชื่ออะไรนะ เฮ้ย สีส้มดูมีพิรุธ เหมือนสีส้มพยายามจะโบยความผิดให้ผมอะไรสักอย่าง สีส้มน่ากลัวจะตายไปผม ผมว่าสีส้มเนี่ยแหละ ไอ้ส้มเนี่ยตัวดี มัน มันกำลังหลอกคนอื่น หรือซื้อ ซื้อ skill บ้านแล้วเขาเรียกว่าสักอย่างแต่ไม่กล้าพูด แค่นั้นแหละ เฮ้ย หรือว่าสีนี้ปะ เฮ้ย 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 ไม่ปลอดภัยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน โอ้ what โอเคนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ อ่า เอาเลยครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ เอ่อ สู่ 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 โอ้ ไม่ตายเลย เอาละทุกท่าน สวัสดีครับ เอาละ ยินดีต้อนรับสู่ <laughs> ที่เนี่ยมันเป็นที่อันตรายสุดๆ ได้เวลาครับ อ่า อะไรต่อนะ โอ้โห สองอันเลย นั่นไง โอ้ อ้าว ฆาตกรชนะเลย โห ฆาตกรชนะเลย โอเค อืม เอ้ย เอาอะไรครับ นี่น่าจะเป็นรอบสุดท้าย ผมนึกชื่อไม่ออกเมื่อกี้มันคืออะไรนะ ขอเรียกกัน ไอ้ ช่างมันเถอะครับ เรามาเล่นต่อกันดีกว่า อ้าว เต็มเลยเหรอ โอ้โห เปลี่ยนดีกว่า อืม ปุ๊บ ปุ๊บ เข้ามาได้ สวัสดี ไม่มีใครสีเหลืองเลย อ๋อ เหลือง เรียบร้อยแล้วแล้ว อ้าว อ๋อ อ้าว ทำไมไม่กดอ่ะ พิมพ์คำว่า go ดีกว่าเขาจะกด go แปลว่าไป อ่า งั้นเดี๋ยวหลังตอนนี้ถ้าเขายังไม่ไปพวกเราจะมานั่งคิดกันดีกว่าครับ อืม โอ้ คน คนชอบเอาไป เอาเก้าคนก็ได้ ที่จริงเก้าคนมันก็เล่นสามคนได้ครับผม ยันต่ำในการเล่นฆาตกรสามคนก็คือเก้าคน ถ้าจะเล่นฆาตกรสองคนก็อย่างน้อยก็ต้องมีเจ็ดแปด อ่า อะไรวะนึกไม่ออก โอ้โหทำไมคนไม่ค่อยมาเลย โอ้โห อ่า มาแล้ว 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 กดเลย เออ นั่นแหละ เออ ในที่สุดก็ได้สักที ไหนดูดิ อันนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับผม โอ้โห รอบสุดท้ายเราก็ยังเอาสองคน เรายังเป็นคนดีอยู่ อย่านะ อืม อืม อืมโอเค ค่อยมาดูทำภารกิจอย่างอื่นก่อน เฮ้ยเอาตามเราแปลกๆ ตามเราแปลกๆค่อยมาดู ดูคนเยอะ อ่าสแกนกรรมสแกนตัวไหนอุ้ยฆ่าเราปะวะ เฮ้ยฆ่าเราแน่เลย เฮ้ย อ๋อเป็นดีนะว่าเป็นพวกเดียวกัน อ๋อเข้าใจแล้วอย่างนี้เอง เป็นวิธีที่ค่อนข้างจะดีนะเนี่ย อืม เรียบร้อย ทำภารกิจดีฟ้า เอ้า อืม ไม่รู้นะ อืม ผมว่าผมสงสัยสีเขียวเพราะว่าสีเขียวเป็นคนเดียวที่ไม่อยู่กับเรา งั้นผมจะโหวตสีเขียว สีส้มอ่ะ เขาไอ้นี่แล้วเขายืนยันตัวตนแล้ว สีฟ้าไม่อยู่กับเรา เอาไงดีวะอืม ผมว่าสีส้มไม่ใช่ ไม่มีหลักฐานก็สคริปต์โหวต อืม อ๋อใช่คนอาจจะสงสัยผมพิมพ์คุยกับคนต่างชาติได้นะครับไอตัวนี้ถ้าใครสงสัยใครไม่มีคือคุณต้องไปโหลดแอปไอ้นี่ก่อนครับแอปที่เกี่ยวกับอะไรวะเกี่ยวกับการพิมพ์นะครับ แล้วคุณจะสามารถแปลได้คุยกับคนต่างชาติได้ เขาเข้าใจเราแต่เราไม่เข้าใจเขา โอ้โถเอ้ย ไอ้ฟ้ากับสีแดงเป็นผมสงสัยสีฟ้าแล้วผมไม่กด เสียดายโอเคไม่เป็นไรครับผม สำหรับนี้ขอตัวแค่นี้ก่อน ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม ถ้าได้ยินหมาเห่าก็ไม่ต้องตกใจครับ หมามันเห่ากันนะครับผม โอเค บาย